ยิปซัมมีบทบาทสำคัญในหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมก่อสร้าง อุตสาหกรรมการเกษตร หรือแม้แต่ในอุตสาหกรรมอาหาร อีกทั้งยังเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก และที่สำคัญ แร่ยิปซัมยังเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามากต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทย ในประเทศไทยมีแหล่งที่อุดมไปด้วยแร่ยิปซัมกระจายตัวอยู่ในหลายจังหวัด ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์ที่นี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทสหชาติเศรษฐกิจจำกัด บริษัทได้ถือกำเนิดขึ้นจากความมุ่งมั่นที่จะนำทรัพยากรอันมีค่ามาสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อเศรษฐกิจด้วยความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปี การสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาธุรกิจ สังคม และการดูแลสิ่งแวดล้อม ทำให้เรา บริษัทสหชาติเศรษฐกิจจำกัด กลายเป็นผู้นำในการผลิตและจัดจำหน่ายแร่ยิปซัมคุณภาพสูงสู่ลูกค้า ด้วยยอดขายมากกว่าปีละ สอง ล้านเมตริกตัน และเพิ่มขึ้นในทุกๆปี
การทำงานเหมืองเป็นทรัพยากรต้นน้ำที่ใช้ไปผลิตอุตสาหกรรมด้านอื่นต่อ ขั้นแรกก็เริ่มจากการสำรวจ เพื่อหาขอบเขตของแร่ของเรา จะเริ่มเจาะสำรวจเราจะเป็นการหาขอบเขตของแร่เนี่ย ว่าอยู่บริเวณพื้นที่นี้จริงไหมก่อนที่เราจะเดินหน้าเหมืองไป หลังจากนั้นเราก็จะมีการวิเคราะห์เพื่อหาความบริสุทธิ์ purity เพื่อดูว่าแหล่งนี้ มันสามารถส่งไปใช้ในกับอุตสาหกรรมไหนได้บ้าง แร่จากหน้าเหมืองเนี่ยเมื่อเข้าโรงย่อยแร่ก็จะผ่านลดไซซิ่งมันลงมาให้มีขนาดเล็กลงแล้วก็คัดขนาดแล้วก็จะแยกเป็นผลิตภัณฑ์ผ่านตะแกรงคัดขนาดตามสเปคของลูกค้าที่ต้องการ
แร่ยิปซัมเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญมาก เราจึงใส่ใจในทุกกระบวนการของการทำเหมืองแร่ ตั้งแต่การสำรวจไปจนถึงการบดย่อย ด้วยเหตุนี้ เราจึงให้ความสำคัญกับการตรวจสอบและประเมินคุณภาพของแร่ยิปซัมก่อนนำไปใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรมเสมอ
หาปริมาณผลึกน้ำในตัวแร่ยิปซัมเพื่อเราจะเป็นการเช็คย้อนกลับว่า คุณภาพเนี่ยมันยังได้อยู่ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่า
แร่ยิปซัมถูกส่งออกประมาณร้อยละเจ็ดสิบของแร่ที่ผลิตได้ในประเทศ ซึ่งจะส่งออกแร่ดิบไปในรูปแบบต่างๆ ในรูปแบบแร่ก้อน แร่บด ซึ่งแร่ยิปซัมบดจะผลิตจากเหมืองแร่ในจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยการเติบโตของกิจการอย่างต่อเนื่อง และเล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งมอบผลิตภัณฑ์ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในด้านการขนส่ง ทำให้กระบวนการส่งมอบสินค้าเป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงพัฒนาระบบขนส่งครบวงจร ภายใต้ชื่อ Southeast Transport ปัจจุบันมีรถบรรทุกและทีมงานขนส่งทุกรูปแบบมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คัน เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสู่มือลูกค้าโดยตรง ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้เรามีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร จากพันธกิจของบริษัท คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสม เราจึงได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม
บริษัทเราอะตระหนักว่าเราอะเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแล้วการจะยั่งยืนได้สังคมก็ต้องยั่งยืนด้วย
บริษัทสหชาติเศรษฐกิจจึงมีการทำกิจกรรมและดำเนินงานโครงการต่างๆ อย่างหลากหลาย เพื่อเป็นการตอบแทนกลับคืนสู่สังคม ช่วยพัฒนาชุมชน สิ่งแวดล้อมให้มีความสมดุลและยั่งยืน เริ่มต้นจากการพัฒนาสภาพแวดล้อมรอบพื้นที่เหมือง ดูแล ทำความสะอาด ซ่อมแซม และสร้างถนน ฟื้นฟูสภาพพื้นที่การทำเหมือง ด้วยการกลบบ่อแร่ที่เลิกใช้งาน ปลูกป่าทดแทน
พื้นที่ที่เราผลิตไปแล้วแล้วมีการกลบฝังกลับในเรื่องของกองดินก็ดี หรือเศษซากวัสดุก็ดีอย่างเงี้ยเราก็จะมีการปลูกคลุมทับ เราจะไม่ทำตอนสิ้นสุดโครงการทีเดียวเพราะจะเป็นงานใหญ่ ถ้าทำเมื่อสิ้นสุดเราก็ไม่รู้ว่าผลสัมฤทธิ์มันจะเกิดหรือเปล่า แต่ถ้าเราทำไปด้วยเช็คไปด้วย ต้นไม้ไม่โตเราก็ปลูกซ้ำปลูกซ้ำขยายไปเรื่อยๆให้ธรรมชาติช่วยเราดูแลด้วย
ทางด้านการศึกษา มีการสนับสนุนการศึกษาแก่เยาวชนในชุมชนรอบพื้นที่เหมืองแร่ ให้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และมีการสนับสนุนปัจจัยต่างๆ เช่น การมอบทุนการศึกษาแก่เด็กที่มีผลการศึกษาดีในแต่ละระดับชั้น ทุนการศึกษาสำหรับลูกหลานของพนักงาน มอบอุปกรณ์ และดูแลบำรุงรักษาอาคารสถานที่อย่างเหมาะสมต่อเนื่องมาโดยตลอด
ทางบริษัทสหชาติได้เข้ามาดูแลก็มีโอกาสมอบทุนให้กับนักเรียนที่เรียนดี
ก็จะมีทุนให้กับนักเรียนที่เป็นพนักงานของบริษัท แล้วก็ที่เรียนโรงเรียนสหชาติค่ะ
ด้านสาธารณสุข ปรับปรุงพื้นที่ มอบเครื่องมือทางการแพทย์ และสนับสนุนกิจกรรมของทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จัดตรวจสุขภาพฟรีให้คนในชุมชน ด้านศาสนา ทำการก่อสร้าง ต่อเติม ซ่อมแซมวัด รอบพื้นที่เหมือง และมีการส่งเสริมกิจกรรม เพื่อทำนุบำรุงศาสนากับทางวัดอยู่เสมอ นอกจากนี้เรายังมีโครงการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ และการสนับสนุนด้านงานประเพณี รวมถึงการสร้างงานสร้างรายได้ พัฒนาชุมชนให้ได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็จะมีรายได้ค่ะ จากที่บริษัทเขามีพนักงาน พนักงานก็อยู่แถวนี้ก็จะมาซื้อของมีมาใช้จ่ายกันอะไรที่นี่นะคะ
ก่อให้เกิดอาชีพหลายอาชีพนะครับในชุมชนขึ้นมาด้วยครับ
สหชาติกับชุมชนเนี่ยค่ะอยู่คู่กันมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ก็คือพอมีเหมืองเข้ามาชุมชนเข้ามาก็คืออยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยค่ะ ก็สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คนในชุมชนค่ะ ถนนหนทางก็ดีขึ้นค่ะ
เรายังคงยืนยันมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อความพึงพอใจของลูกค้า พัฒนาความสามารถและศักยภาพของบุคลากรทุกระดับ ดูแลทรัพยากรอย่างเหมาะสม ซึ่งรางวัลและมาตรฐานต่างๆ ที่เราได้รับเหล่านี้ รางวัลเหมืองแร่สีเขียว Green Mining Award สองพันยี่สิบสี่ และรางวัลรักษามาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า การดำเนินธุรกิจเหมืองแร่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติและชุมชนได้อย่างยั่งยืน มีความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริง